สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ตำรวจหนุ่มหล่อเคลื่อนไหวรุกหนักหลังแพท ณปภาเปิดตัวคืนเดียวเลิก ตำรวจหนุ่มหล่อเคลื่อนไหวรุกหนักหลังแพท ณปภาตันตระกูล เปิดตัวคืนเดียวเลิกทำงงกันทั้งโลกโซเชียลงานนี้มีข่าวดีแน่นอน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโลกโซเชียลเมื่อทางด้านคุณแม่คนสวยอย่างแพท ณปภาตันตระกูล ได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนายตำรวจหล่อในคืนวันลอยกระทงโดยมีภาพร่วมเฟรม 3 คนพร้อมลูกชายน้องเลสซิ่ง ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุกกันรัวๆ แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านแพท ณปภากลับออกมาโพสต์ข้อความโสด ที่ทำเอาหลายคนถึงกับงงตาแตกกันเลยทีเดียว หลังแพท ณปภาโพสต์ข้อความสรุปว่าโสดนะจีบได้แฮชแท็กเปิดแล้วก็ปิดเลย ล่าสุดทางด้านตำรวจหนุ่มหล่อรายดังกล่าว ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีการแชร์รูปภาพของแพท ณปภาพร้อมกับบอกว่าตามจีบอยู่ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องข่าวดังหวยเด็ดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ